อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้นั่งเรือ
ชิวฮะ
ชิว
แต่ชอบแบบ activity มากกว่า
อ๋อแว่นแว่นซื้อมายังไม่ได้แกะตาออกเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
อึด อ่ะ อ๋อเดี๋ยวเขาต้องเข้ามาด้านในนี่เฮ้ย
ให้น้องไปก่อน
ท่านไหนคนได้ครับ
เออแล้วไม่เข้าไปด้านในเหรอ
กลางลำนะกลางลำ
จะหันหน้าไปทางนู้น
มาเบียดกับโม่
ไม่เหลือให้ให้น้องเขาเดินไปก่อน
เหลือเกือบจม
อ๋อพี่ยาหมอที่อาหารปลามาครับ
ลองกินด้วย
ไม่ไม่ได้ซื้อค่ะ
อ๋อนึกว่าช่วยให้อาหารปลา
พอดีมีอยู่ฝั่งนู้น อันนี้จะพาไปตรงไหนก่อนคะ
ชิว
ที่องค์พระมาส่ง
ใช่ครับมันมีเนี่ย วัดบางจากนะพี่ที่เขาแวะกัน พี่ทานอาหารเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
เอา
น่าเอาขึ้นมากินตรงนี้ ได้ป่ะครับ
อะไรครับ
ถ้าเอาเข้ามากินข้างบนได้
ได้สบายสบายเลย
นั่งเรือ
รอไปกินเพราะวัดบางจากมีอะไร
รอบเกาะเกร็ดนะนั่งเรือแล้ว ผมว่าจะเป็นวัดสนามนะแล้ววัดสนามเหนือ
วัดบางจากของกินเยอะป่ะครับ
ไม่ค่อยมีแต่แต่พอมีอยู่
อันนี้เกาะเกร็ดแล้วนี้อะไรครับ
ฝั่งราชพฤกษ์ครับผม
อ๋อราชพฤกษ์ ก็คือถ้าผมปั่นจักรยานฝั่งนี้ก็คือหก หกกิโลเหรอ
กิโลใช่ครับ
เป็นป่วยพี่
บ้านพวกกันนี่แหละเขาซื้อตอนแรกเขาซื้อบ้านเก่าแล้วก็ไปทำใหม่
อืม
แต่เจอน้ำท่วมไปสองปีก็เลยไม่อยู่เลย
อืม
ผมพวกเลยเหรอ
ข้างบนเลยเนาะ
พี่พี่ไอ้นี่อะไรที่นั่งข้างบนอ่ะ
โห อย่างเยอะ
อ๋อเห็นแล้วภาพเหลืองๆพระเจ้า
แสดงว่าก็โดนกันหมดเลยใช่ไหมฮะ
ร้อยล้านผมก็มิดนี่น่ะมิด
โห
ไอ้ที่ไอ้ที่วางของอ่ะ
เอาเรื่องอยู่ น้ำท่วมแบบว่า <laughs> โหดมาก
ปวดมากเลย
ครึ่งเลยอ่ะไม่น่าเชื่อ
นี่ต้องไปเอาของจากซอยแล้วเลี้ยวซ้าย
ได้ครับขอบคุณครับ
โอ้ข้างในสวยด้วยนะ โอ้ท่วมถึงข้างในเลยนี่หว่า
ใช่ครับ
นี่ไงภาพยังอยู่เลยนี่
อืม เออทุกคนดูภาพเลย
เนี่ยภาพท่วม
แสดงว่าน่าจะท่วมแบบนานอยู่นะ
เนี่ยภาพท่วม
คนที่ต้องไปปั้นเหมือน ฮัลโหล โม่
หืม
นี่ตัวนี้ปั้นมาเนี่ย
เฮ้ยมีให้ปั้นอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่
มาจาก
ตัวนี้ก็ปั้นนะฮะปั้นเหมือนมากมีลิ้นด้วยตัวเองจับได้ป่ะครับเนี่ยอ๋อไม่จับเลยไม่จับนะลูกนะ
คุยคุยกับเขาหรือยังจะไปจับเขาน่ะ
อืม เรามีกลิ่นอยู่ด้วยแหละ
น่ารักจัง
นะ
ตัวเล็ก
น่ารักจังเลย
น่าจะได้กินไอโลอะ
มานี่เป็นรูปอะไร
ไม่ใช่มานี่มานี่มา
ไปแล้วไป
และที่นี่เขาก็มีกิจกรรมปั้นดินเผา เดินเลาะตลาดมาเรื่อยๆ จะอยู่ฝั่งขวามือ หรือถามคนละแวกแถวนั้น ว่าบ้านพี่กำจรเขาอยู่ไหนนะ ผมอยากปั้นดินเผาจังเลยครับ ราคา หนึ่งร้อย บาทต้องใช้เวลาทำนะ ของเราอดทำ เพราะนั่งเรือแวะแต่ละจุดได้ สิบห้า นาทีเอง ใครไปก็อย่าลืมไปลองนะ สนุกดีได้ของกลับบ้านด้วย หลังจากนั้นก็ไปเจอกับคาเฟ่หนึ่งสวยมากบรรยากาศน่านั่ง ไฟสลัวสลัวนายถ่ายรูป feel บ้านไม้ แถมมีขนมน่ากินน่ากินอีกด้วย ไอเราก็อดใจไม่อยู่ จัดเค้กลอดช่องไป ห้าสิบ เองนะ ปกติเจอเนี่ยแพงมาก
ห้าสิบบาท น่ากินดี
อันนี้ไม่หวานอร่อยกำลังดี แล้วตัดด้วยน้ำมะนาวเสาวรสตัดเลี่ยนห
ขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะ
ืม ฉ่ำครับ
เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวนะ
เรียบร้อยค่ะ
จะเปรี้ยว
เวลาค่ะทานได้หมดขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
หน้าหลากน้ำหลากช่วงมาเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย
ถูกนะเออ
โดนทุกปีเลยครับ
ไม่แล้วแต่
คือ ตั้งแต่ผมเกิดมา สามสิบแปดเนี่ยน้ำท่วมเกาะเกร็ดไม่ต่ำกว่าสิบครั้งอ่ะ
โอ้
คือมันมีอยู่แล้วที่แบบว่าแต่เขาขึ้นก็ลงตามธรรมชาตินะครับ
อืม
มีช่วงน้ำขึ้นน้ำลงแต่ที่ว่ามันเออก็ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปีสองร้อยห้าสิบสี่
ห้าสิบ
แล้วก็หกสี่หกห้า
อ๋อ
ครับ
แหมตกตัวเลขสวยเลย
ใช่ครับ เนี่ยสี่ปีนี้ที่ผมรู้ว่า
เยอะ
เขาก็อยู่กับเรานานหน่อย แล้วเราก็ทำอะไรกันไม่ได้เลย
ได้
ผนังนี่ขึ้นแบบว่าขึ้นเป็นรอยน้ำเลยนะ
แต่คือคนเราคนบ้านเราชาวเกาะเกร็ดอ่ะเพราะว่า สามารถอยู่กับอุทกภัยได้ครับว่า เรา
ชินแล้ว
เราชินแล้วเราปรับตัวได้ครับ
อ๋อ
เราก็เปลี่ยนจากคุณทำงานก็คุณทำงานนอกก็ทำงานปกติอย่างผมเนี้ยทำอาชีพอิสระอย่างเงี้ย ทำธุรกิจ ไม่ต้องเลิกทำธุรกิจแล้วก็เปลี่ยนอาชีพมาทำประมงแทน
เออ
มาหาปลาแทน
นั่งเรือไปก็ฟัง story พี่เขาไป ชุมชนคนเกาะเกร็ดเจอปัญหาใหญ่น้ำท่วมมาเป็นปีๆ จะย้ายที่อยู่ก็เป็นเรื่องยาก เลยหันมาปรับตัวตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยจากการทำงานปกติมาทำประมงแทน โดยท่ามกลางปัญหาเหล่านั้นอยู่ที่การรับมือเพื่อ
ที่ที่เกาะเกร็ดที่มันมีทางสู่ถนนไหม
ไปนะพี่
มีถนนเชื่อมไหมถนนรถเข้าอ่ะ
โอ้ไม่พี่น้ำล้อมรอบเลยพี่
ใช่เกาะเกร็ดมันน้ำไม่นี่เลย
ใช่ครับ อันนี้คือเกาะเกาะน้ำจืดเลยครับของจริงเลย
ก็ข้างๆก็จะมีบ้านเรือนนะครับบ้านชาวบ้านปลูกอยู่รอบๆมีป่าเกาะเกร็ดที่จะเป็นเกาะที่ไม่มีถนนที่มีถนนผ่านฮะจะมีน้ำล้อมรอบเลย นะครับแล้วก็ข้างในเกาะก็มีของขายเยอะใครมาเที่ยวก็ได้สองอารมณ์ฮะจะขี่จักรยานในเกาะก็ได้นั่งเรือรอบเกาะก็ได้เดินในเกาะก็ได้ Love you love you
โอ้
ปลาบานเลยอ่ะ
โอ้โหดูปลาบาน
โอ้ยพี่ลืมไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลยอ่ะ
มัน มันผ่านตรงปลาสวายต้องค่อยๆขับ
นั่งเรือมันก็ต้อง
อ่า
มันกระโดด เอ้ยมันตีตีน้ำใส่พวกเรา
อ๋อ ถือว่าเล่นสงกรานต์
โอ้เยอะมาก นั่งเรือรอบเกาะเกร็ดนะฮะตรงนี้จะอ้อมเข้ามาเป็นคลอง
เขาเรียกคลองลัดเกตครับผม
โดย อาคลองลัดเกร็ด
แม่น้ำลัดเกต
อืมเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ได้เป็นคลอง
ต้นกำเนิดเป็นแค่คลองเล็กๆครับผมเอาไว้แค่ คือตอนที่ผมฟังเด็กๆเออฟังปู่ย่ายายเล่าให้ฟังนะครับผมว่ากระโดดข้ามคลองกันได้ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เกิดจากกระแสน้ำที่มันเปลี่ยนทิศนะครับ
อืม
กระแสน้ำมันก็เริ่มแรงขึ้นเลยขึ้นมันก็เลยกัดเซาะตลิ่งครับ
อ่า อ่า
ทำให้เกิดแม่น้ำลัดเกตนี้เกิดขึ้นครับผม
อ่า
ครับผมแต่ก็ผ่านมาหลายร้อยปีครับประมาณร้อยเกือบสองร้อยปีครับคลองเนี้ยครับ
อ่า
ตั้งแต่พระเจ้าอยู่หัวไทยสาครับ เอา
อ๋อ
ยุคนั้นนะครับ
อ่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ
โอเคครับ ครับครับครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเมื่อก่อนเขาเอาไว้ค้าขาย
ใช่ครับ
กับอยุธยาด้วยก็เลยขุดคลองนี้ขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
เมื่อก่อนมันเป็นคลองเล็กๆทีนี้ที่มันใหญ่ขึ้นก็เพราะว่าน้ำมันเซาะ
ครับผม ใช่ครับ
มันก็เลยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโอเคครับ
ครับ เมื่อก่อนเขาเรียกว่าคลองคลองลัดเกต
อ่าฮะ
ครับมันกลายมาเป็นกลายเป็นแม่น้ำลัดเกต
อ่าโอเค
ครับครับ
ข้อมูลคร่าวๆนะครับโอเคขอบคุณมาก
ครับครับครับ
ถึงบันทีเรียบร้อย
เอาลุงลุงไม่ต้องโดดนะขี้เกียจลงไปเก็บ
ไม่โดดแล้วอยากโดดกลางแม่น้ำเลยอ่ะ
ตายแล้ว
ใจอีกแล้ว
จากนั้นเราก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ มีทางเชื่อมตลอดทางเลยนะ ภายในชุมชนก็ดูคึกคืน พอผ่านมาสักพักก็เจอกับพื้นที่สีเขียว บอกเลยว่าร่มรื่นมาก แล้วเราก็ไปเจอกับสวนเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไอ้เราก็สายธรรมชาติซะด้วย ขอแวะเข้าไปสูดออกซิเจนกันหน่อย ด้านในเป็นทางเดิน ส่วนจักรยานจอดด้านหน้านะครับ
ครับก็จุดประสงค์ที่เปิดเอ่อสวนนี้มาเพื่ออะไรครับเพราะว่าเราก็ไม่มีรายได้อะไรเลยให้คนเข้าฟรีอะไรเงี้ยจุดประสงค์คืออะไรอะครับ
เขาเจ้าของเขาคืนกำไรเพื่อสังคม <chuckles>
อ๋อ
เขาเขาทำไอ้สังหาอะไรประมาณ
อ๋อก็เลยให้เที่ยวฟรีเจ้าของก็ทำพวกอสังหาอยู่อะไรอยู่
เที่ยวฟรีก็เออค่ะ
เหลือตรงนี้ตรง
แล้วเขาถูกใจก็ใส่ตู้อะไรอย่างนี้อ่ะ
อ๋อแล้วแล้วตรงนี้เดินเข้าไปไกลไหมครับ
ไม่ไกลน่ะเราถึงร้อยเมตรนะประมาณ
อ๋อแค่ร้อยเมตรใช่ไหมครับก็มีพันไม้อะไรต่างๆนานา
ค่ะ พาพันไม้ต่างๆไม้เก่าๆเป็นฟรีค่ะ
อ๋อแล้วกล้วยนี่ก็ให้กินฟรี เมื่อกี้ก็บอกถามผมกินมะพร้าวไหมมะพร้าวก็ให้กินฟรีอีก
เออมะพร้าวขายค่ะ
อ๋อ
<laughs> ถูกถูกขึ้น
อ๋อมะพร้าวอ้าวเดี๋ยวผมซื้อเดี๋ยวผมซื้อทีแรกกล้วยนึกว่าจะขายผมจะซื้อแต่กินฟรีผมไม่เอาหรอกโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวผมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนนะทุกคน ระยะทางก็ประมาณร้อยเมตรนะ ถ้าไปกลับก็สองร้อยป่ะ <laughs> โอ้ยด้านในด้วย ด้านในก็เป็นแบบว่า feel ธรรมชาตินะทุกคน ใครที่แบบชอบเดินสวนก็ที่นี้ก็เหมาะเลยนะ เขียวไปหมด แล้วดูทางเดินเขา ดูสี สีสันมาก มานั่งชิวๆได้เลย เจอใครคะเนี่ย เฮ้ย
แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า เราจะไปสลวนกันที่ไหนต่อ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ